ปวดที่บริเวณคล้ายๆกระเพาะไหมครับ ปวดร้าวลงมาที่นี่นะ หน้าท้องฝั่งนี้นะครับ อาการของกล้ามเนื้อ lateral oblique ที่บริเวณหน้าท้องนะครับออกกำลังกายท่าซิทอัพบ่อยๆ หรือว่าเล่นหน้าท้องกล้ามเนื้อหน้าท้องเพื่อจะเอาล่อง สิบเอ็ด เนี่ยอาการพวกนี้อาจจะเคยเจอคนไข้ที่มีอาการปวดที่บริเวณคล้ายๆกระเพาะไหมครับ ปวดร้าวลงมาที่นี่นะ หน้าท้องฝั่งนี้นะครับ จุดกดเจ็บเจ็บตรงนี้เลยนะแล้วปวดร้าวลงมา มันอาจจะเป็นอาการของกล้ามเนื้อ lateral oblique ที่บริเวณหน้าท้องนะครับ มีอาการตึงเกร็งก็ได้นะครับ วันนี้เรามาสอนวิธีการนวดคลายกล้ามเนื้อที่บริเวณกล้ามเนื้อ external oblique กันนะครับ ก่อนจะเข้าไปชมคลิป อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องของพวกเราด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ สำหรับคนไข้ที่มีอาการปวดจุกแน่นที่บริเวณหน้าอกไปหาคุณหมอแล้วนะ เช็คอาการแล้วไม่ได้เป็นกระเพาะไม่ได้มีอาการของโรคหัวใจเคลียร์ทุกอย่างแล้ว แต่ยังมีอาการจุกแน่นอยู่ตลอดเวลาบางทีมันอาจจะเป็นปัญหามาจากกล้ามเนื้อมัดนี้ครับที่อยู่ทางด้านข้างของสีข้างหน้าท้องเราเนี่ยเราเรียกว่า external oblique muscle ครับกล้ามเนื้อมัดนี้ทำหน้าที่ในการเกร็งหน้าท้องนะครับ กดหน้าท้องลงไปนะฮะรวมถึงการหมุนไปทางด้านตรงข้าม หมุนไปทางด้านตรงข้าม พวกนี้เป็นการทำหน้าที่ของกล้ามเนื้อมัดนี้นะครับ และอีกหน้าที่หนึ่งที่สำคัญของเขาคือการก้มตัวในลักษณะนี้ครับ ในกรณีที่คนไข้ชอบทำท่าซิทอัพซิทอัพบ่อยๆเพื่อจะเอาซิกแพคนะฮะจะเจอได้ในกลุ่มคนไข้ที่มีกล้ามเนื้อหน้าท้องแน่นปังหรือว่าชอบออกกำลังกายหน้าท้องบ่อยๆ จนไม่ออกกำลังกายด้านหลังเลยหน้าท้องมันเกร็งเป็นลำมากๆเนี่ยอาจจะมีอาการเกร็งตึงและปวดร้าวคล้ายๆกับโรคกระเพาะอาหารรวมด้วยได้ครับ เดี๋ยวมาดู anatomy กล้ามเนื้อกันครับ มาดูจุดเกาะของกล้ามเนื้อ external oblique นะครับ กล้ามเนื้อ external oblique พูดง่ายๆเลยใต้หนัง ถ้าเราแกะ skin นะผิวหนังออกไปเนี่ยกล้ามเนื้อมัดนี้จะเด่นหลาขึ้นมาเลยนะครับ เขาจะจับตั้งแต่ใต้ของบริเวณซี่โครงอันที่ แปด นะแล้วก็ยาวลงมาฮะมาจับที่ตรงนี้ครับตรงช่วงกลางนะ จะสุดแค่นี้ตัวเขานะ แล้วก็จะไปจับที่ anterior iliac crest ก็คือที่บริเวณ pelvis ทางด้านหน้านะครับเขาจับทำหน้าที่แค่นี้ครับ เวลาเขาทำหน้าที่เขาจะทำอย่างนี้ครับ อ่าไหนเขมวพุงสิครับ พวกนี้เขาจะกดยุบลงไปเลยนะ ยุบลงไปเลย เกร็งหน้าท้องครับ ขึ้นมา พวกนี้ก็จะยุบลงไปเลยนะครับ อีกอันนึงทำหน้าที่ในการก้มตัว ไหนลองทำซิทอัพสิครับ ขึ้นมาปุ๊บ พวกนี้จะเกร็งขึ้นมาเป็นลำเลยนะครับ อ่าลง นี้อันที่หนึ่งนะครับ อีกอันนึงก็คือการทำหมุน rotation ไปด้านตรงข้ามนะ สมมุติว่าผมหมุนไปด้านนี้กล้ามเนื้อฝั่งนี้เขาจะทำงาน นะฮะ ถ้าหมุนไปฝั่งนี้กล้ามเนื้อฝั่งนี้ external oblique ฝั่งนี้ทำงาน นะประมาณนี้ประมาณนี้โอเคนะครับ นี่คือ anatomy ของกล้ามเนื้อและ action ของกล้ามเนื้อที่เราจะมาเรียนรู้กันนะครับ ทีนี้มาดูวิธีการนวดคลายกล้ามเนื้อกันครับ เราอาจจะใช้ oil นะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ากล้ามเนื้อมัดนี้มันอยู่ตื้นนะฮะ ไม่ต้องกดลึก ไม่ต้องกดดันลงไปจนถึงข้างในนะ เราสามารถทำได้ข้างบนเลยครับ วิธีการเราก็เน้นที่ตัวไฟเบอร์เหมือนเดิม ไฟเบอร์อยู่ที่ไหนครับ อยู่ที่นี่ครับนะครับ เราก็จะอยู่ตรงกลางนะ ดึงออกจากกันในลักษณะนี้ อย่าลืมทิศของมันคือทะแยงออกจากกันในลักษณะนี้ ถามว่าจำเป็นต้องกดแบบ อย่างนี้ได้ไหมได้นะครับ แต่ผมจะแนะนำให้ทำแบบเบาๆก่อนเนาะ เพราะว่า คนที่มีอาการปวดตึงแน่นที่บริเวณหน้าท้องตรงนี้มัน ค่อนข้างอาจจะมี complication อย่างอื่นเผื่อคุณหมออาจจะยังตรวจไม่เจออาจจะมี อาการที่ไม่พึงประสงค์อยู่ข้างในการไปกดนวดแรงๆพวกนี้อาจจะไปกระตุ้นทำให้อาการเนี่ยมันเกิด rupture หรือเกิดแตกขึ้นมาในระหว่างที่เราทำการรักษาเนี่ยเราจะไม่ safe นะครับดังนั้น การรักษาที่ปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญเนาะทำเท่าที่ได้ก่อนนะครับ เห็นไหมฮะอันนี้จะเป็นการนวดแบบทำ soft tissue release ไปเลยนะครับ ในในช่วงแรกๆเอาเบาๆก่อนนะลองดูคนไข้เจ็บตึงไหมเจอจุดกดเจ็บไหมนะฮะ ทิศทางคือ linea alba คือตรงนี้เนาะแล้วก็ยาวไปจนถึงจุด ของซี่โครงอันที่แปดนะครับแบบนี้นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆ ไล่จนครบนะครับเขาจะอยู่ขอบของ iliac crest ยาวขึ้นมาในลักษณะนี้เลยครับ นะ ในคนที่เล่นซิทอัพบ่อยๆออกกำลังกายท่าซิทอัพบ่อยๆหรือว่าเล่นหน้าท้องกล้ามเนื้อหน้าท้องเพื่อจะเอาล่องสิบเอ็ดเนี่ย อาการพวกนี้อาจจะเด่นกว่าคนอื่นนะก็คือเราก็จะต้องเน้นร่วมด้วยดังนั้นอาจจะต้องกดลึกลงไปเพราะว่ากล้ามเนื้อเขาจะเด่นชัดมากนะครับเป็นลำเลยแหละนะ แล้วตรงกลางนี้ก็จะมี rectus abdominis ซึ่งจะเป็นตัว muscle ที่เป็น ซิกแพคของเรานั่นแหละนะครับ แต่ตัว external oblique เนี่ย มันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะครับมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น จะใช้ในกรณีบิดลำตัวปุ๊บซ้ายขวาซ้ายขวาพวกนี้นะครับอ่ะทีนี้พอเสร็จแล้วเราก็กดคลึง นะฮะไล่ได้นะครับ ทางด้านข้างนะครับ จะไปติดขอบของกระดูกซี่โครงแล้วนะครับต้องระวังนะอย่าไปกดแรงนะครับ เราจะ slide stroke ไปบนซี่โครงนะค่อยๆสไลด์ลงไป แค่นี้เอง ก็สุดๆแล้วอะ ถ้ามันตึงมากกว่านี้ก็ปล่อยมันตึงให้ไม่เป็นไร ค่อยๆทำอย่าไปทำให้เขาเจ็บกว่าเดิม นะครับ ประมาณนี้ นะครับเพราะว่าถ้ากดลึกลงไปจะเป็นกล้ามเนื้อมัดอื่นแล้วนะอย่างอย่างเช่น internal oblique ที่จะอยู่ข้างใต้ต่อ ตัว external oblique เลยนะครับเราจะกดแค่บนๆอย่างเดียว โอเคอ่ะทีนี้มาดูทางด้านข้างบ้างอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจคือกล้ามเนื้อทางด้านข้างของเขานะครับวิธีการนะใช้มือ จับตรงนี้นะครับ part ของเขาจะค่อนข้างจะยาวนะดังนั้นการมาขยับที่บริเวณด้านข้างนี้ก็สำคัญนะครับจะได้ทั่วตัวกล้ามเนื้อเลยนะครับ ไล่ไปจนครบนะครับสัก สามถึงห้า รอบ ไปจนถึงริบที่แปดนะครับริบที่แปดดูยังไงตัวนี้นะครับถ้าอยู่ข้างด้านหน้านี่เป็นริบสิบไล่ขึ้นมาก็จะเป็นเก้า แปดแค่นี้เองจุดเกาะเขาอยู่แค่นี้เองนะครับช่วง ด้านท้องด้านบนนะครับ แล้วตรงที่ไม่มีไม่มีซี่โครงเนี่ยก็คือตัวกล้ามเนื้อเขาละนะ ประมาณนี้นะครับ มาดูวิธีการให้คนไข้ยืดกล้ามเนื้อ external oblique ทางด้านซ้ายกันบ้างนะครับวิธีการอ่ะขึ้นมาครับตั้งเข่าขึ้นมาเลยตั้งเข่าด้านตรงข้ามเนาะนะฮะเข่าข้างซ้ายเนี่ยตั้งไว้ในลักษณะนี้นะครับ แล้วทำ pelvic tilt มาด้านหน้านะครับมือนะครับข้างซ้าย จับที่ศีรษะแล้วก็โรเตทไปด้านหลังดันตัวมาข้างหน้าให้มาก จัด stretching ที่บริเวณนี้นะครับบิดบิดลำตัวไปในในลักษณะนี้นะครับ แบบนี้นะครับ หายใจเข้าลึกจะยิ่งตึงมากขึ้น หายใจออกยาวค้างไว้ประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ วินาที อ่ะแล้วผ่อนกลับมา ทำ สามถึงห้า รอบนะครับให้คนไข้กลับไปเอ็กซ์ไซส์ที่บ้านในท่านี้นะครับ เป็นท่า stretching แบบง่าย อ่ะโอเค อีกรอบหนึ่ง จับดูนะครับกล้ามเนื้อจะตึงมากแถวนี้นะครับ ถ้าไม่ตึงให้เขาบิดเยอะๆนะอ่า โอเค อีกสักท่าหนึ่งนะครับเพื่อให้ได้ทางด้านหน้านี้อีกนะวิธีการคือให้คนไข้คุกเข่าในลักษณะนี้ครับตั้งเข่าขึ้น อ่า pelvis and มาทางด้านหน้าครับแล้วก็ใช้มือนะไปทางด้านหลัง ดันให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้จะตึงที่บริเวณนี้เลยนะครับค้างไว้ นะครับที่สั่นๆนี้แสดงว่าน่าจะ core muscle ไม่ค่อยดี core body ไม่ดีอาจจะต้องไป train นะอ่ะกลับมา ตึงไหมตึงนะครับอ่ะสัก สามถึงห้า รอบครับรอบละประมาณจริงๆค้างได้สิบวิยี่สิบวิได้เลยนะแต่ว่าถ้ามันไม่ไหวทรงตัวไม่ดีเนี่ยก็เอาเท่าที่ได้แล้วกันนะครับ อ่าโอเค ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการนวดคลายกล้ามเนื้อที่บริเวณ external oblique muscle นะลองเอาไปใช้กันดูนะครับกล้ามเนื้อมัดนี้มักจะทำให้คนไข้เนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็นปัญหาเรื่องของเกิร์ดหรือว่าเรื่องของกระเพาะอาหารนะแต่ที่แน่ๆคือต้องไปเช็คกับคุณหมอก่อนนะครับไม่ใช่เออะแน่นตรงนี้ปุ๊บจับนวดเลยอย่างนี้อาจจะไม่ไม่ถูกต้องนะเราต้องสกรีนเอาอาการที่มันน่ากลัวอาการที่มันอันตรายออกไปก่อนถ้าคุณหมอตรวจแล้วเช็คแล้วมันไม่มีปัญหาเรื่องหัวใจไม่มีปัญหาเรื่องกระเพาะอยากจะรักษาตรงนี้ลองใช้ดูได้ครับใครที่สนใจ คลิปแบบนี้อย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้นะครับแล้วก็ใครที่อยากให้เราสอนเกี่ยวกับกล้ามเนื้อมัดไหนหรือว่ารักษาอาการอะไรก็แนะนำเข้ามาที่คอมเมนต์ข้างล่างเดี๋ยวตามอ่านทุกคอมเมนต์นะครับแต่อาจจะไม่ได้ตอบไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเราจะทำคลิปดีๆแบบนี้ให้ทุกท่านได้ชมได้ฟังกันอีกทีนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับท่านที่อยากมีความรู้เรื่องสุขภาพสามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกนะครับอย่าลืมกดไลค์กดเห็นก่อนใครท่านจะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆของพวกเรานะครับส่วน YouTube Channel อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้ YouTube Channel บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกครับจะมีคลิปวิดีโอใหม่ๆคอนเทนต์ใหม่ๆเกี่ยวกับสุขภาพให้ท่านทุกวันเลยนะครับส่วนท่านที่ต้องการปรึกษาปัญหาสุขภาพสามารถ ไลน์ เข้ามาได้ที่ ไลน์ โอ เอ ของเรานะครับ ไลน์ ไอ ดี แอท บัณฑิตคลินิกครับ แอท บี ยู เอ็น ดี ไอ ที ซี แอล ไอ เอ็น ไอ ซี แอท บัณฑิตคลินิกครับส่วนท่านที่ต้องการจะรักษาด้วยกายภาพบำบัดสามารถโทรนัดหมายได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด ครับ ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด สามารถนัดหมายได้ทั้งสองสาขาของพวกเราเลยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ